นี่พวกเรา ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเล่นเฉย
เอา เอาเอา
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับ จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol
ก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือแบบคนเยอะมากๆคือแบบตอนนี้แบบ เยอะจนถึงขั้นแบบผมพูดอะไรไม่ออกบนเวทีนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมตายไมค์
ได้ข่าวว่าแบบเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
ขึ้นเวทีปุ๊บ
ระเบิดหมดเลย
เอามาหาลูก
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆก็อิ่มมากนะครับ พอได้มาร่วมงานงานนี้ครับ
ใช่เพราะว่ากินฉ่ำเลย
มีทั้ง มีทั้งป๊อกกี้นะฮะ แล้วก็มีไอติมนะ
ไอติมกุลิโกะ
ไอติมกุลิโกะนะ
ใช่ อิ่มเลยบอกเลยครับ
ครับผมก็ผมก็คนเยอะมากก็ตื่นเต้นมากนะครับว่าเป็นงานเปิดที่แบบว่านานทีที่เราจะได้มาสักทีหนึง happy มากที่ทุกคนมารอกันครับผม
อ่ะดีลูก
ครับก็สนุกดีครับงานนี้เออเฮฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมครับ
ดีครับดีดี
อร่อยครับ
ดีอร่อย
อร่อย
เฮฮาปาร์ตี้
เนี่ยปาร์ตี้ครับ
เอออ่ะแล้วอ่ะลูก
ตื่นเต้นมากๆเลยรู้สึกว่ายินดีที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจมากๆเลยวันนี้คนเยอะมาก
อ่า
มาลูก
ครับแต่ว่าก็ ก็ ดีใจมากครับ เพราะว่าคนเยอะมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ เมื่อกี้กินป๊อกกี้แล้วก็อร่อยทุกคนเลยครับชอบมาก มีความสุขมากครับ
เหมือนแก๊งนี้จะเน้นเรื่องของกิน
อ่ะ
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบทุกคนมากันเยอะเลยครับเอาจริงๆผมก็ ครับ ก็รู้สึก เอ่อตื่นเต้น
ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยคือตอนนี้มันเหมือนเป็นเหมือนอ่าโปรเกรสที่แบบว่าขึ้นไปข้างบนแล้วรุ่มออกมาเลย
เราเราสลับกันเนาะพี่เนาะ
สลับกัน
เราสลับกันนะ
คืออะไรครับมา
ป๊อกกี้อร่อยมาก
เออ
ผู้บริหารได้ยินไหมครับ
อ่ะแอตตาลูก
ชอบความขายของ
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับแล้วก็ ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจตื่นเต้นใช่
ทุกคนเลยครับแต่ว่า คนเยอะมากเลยวันนี้ก็ สนุกได้มาดูซีรีส์ได้ได้มาดูแจสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในนี้เขามีรุ่นพี่นะคะ
ครับผม
เขามีรุ่นพี่เคยผ่านการแข่งขันหนึ่งคน
อ๋อเว้ย
ใครใครนะตี
ใคร
ใครนะ
ซีแข่ง Project Alpha มานะเว้ย
อ๋อ
เต้นนี่เต้นได้ไม่เชื่อลองดู
Shake it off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  ครับไปกันต่อ
อ่ะ เล่าเล่าเล่า
ครับผม
แชร์หน่อย
ใช่ครับผมก็ในฐานะที่เคยประกวดมานะครับ Project Alpha ของ จี เอ็ม ที วี นั่นเองก็รู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าประกวดมันก็แบบแอบรู้สึกแบบว่าบรรยากาศที่เราแบบซ้อมเต้นกับเพื่อนเตรียมโชว์เรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรครับก็เลยแบบว่าเลยอยากให้แบบน้องๆทุกคนที่มาเนี่ยก็แบบสมัครกันเข้ามาแล้วก็ขอให้เตรียมความมั่นใจเข้ามาเชื่อว่าอันนี้เขาเน้นความแบบว่าความมั่นใจในตัวเองเรามีศักยภาพเราต้องมั่นใจตัวเองแล้วก็พร้อมพร้อมโชว์ศักยภาพตัวเองแล้วก็เชื่อว่า charisma ตัวเองก็จะออกมาเองครับผม
ครับ แค่ต้องมั่นใจ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างคนอื่นๆอะไรเงี้ยเคยไหมที่แบบเห็นการประกวดแล้ว
แอลมอนมีแอลมอนเคยประกวดไม่เคยคุยไว้
อ๋อ
ลองฟัง
บอกไว้
ไม่นะ
บอกไว้เนาะ
แล้วตัวเขายังไม่รู้เลยเนี่ย
รู้จริง
มีมีมี
อันนี้เด่นมากเด่นมาก
ใช่
จะบอกว่าเรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ๆครับ
จริงว่า
ใช่
เจ๊แกอยากให้ใหญ่ก่อน
ผมอ่ะเคยประกวดเด็กสุขภาพดีประจำปีครับ
นั่นไงไม่ธรรมดา
ได้ได้รางวัล
ได้ที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งครับ
กี่ขวบอ่ะ
ตอนตอนนั้นเขาจำกัดว่าเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด เดือนนะครับ
อันนี้
นะ
จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
จริงๆ
เดี๋ยวนะ
แปดเดือน
แล้วว่าจำได้เหรอ
ไม่มีถ้วยรางวัลตั้งไว้ที่บ้านครับ
เฮ้ยเออเขาไม่
สุดยอดสุดยอดแล้วเนี่ย
เราสนใจมาประกวดอะไรไหมอ่ะ
เออมีมีใครเคยผ่าน
อยากจะ
ผมสนใจประกวด จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol ครับ
เฮ้ย
จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol ครับ
จะแข่งเลยเหรอเราจะเริ่มใหม่
ใหม่เหรอ
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่าสามารถสมัครซ้ำได้ไหม
อ่ะเราลองโชว์ซิแนะนำตัวก่อน ถ้าตอนจะประกวดเราแนะนำตัวก่อนว่าเราจะแนะนำตัวว่ายังไง
เดี๋ยวผมเอาแบบที่ไม่ผ่านก่อน เอาเอา
มั่นใจมาก
เอาแบบเอาแบบเอาแบบตัวเองตัวเองตัวเอง สวัสดีครับผมโปเกครับก็ความสามารถอ้าว
อ่ะมาแล้ว
เงียบเลย
อ้าว
เงียบเลย
ที่ฟังอยู่
ไอ้บอกบอก keyword keyword ความน่าสนใจของตัวเองเออ
เอาเขาเลยผมผมก็คือแบบเป็นคน friendly เฮฮาครับสนุกสนานเป็นกันเองอ่า
แค่นั้นจบ
แค่นั้นจบครับ แล้วก็ให้ความสุขกับทุกคนเหมือนป๊อกกี้เลยครับ
อ่านี่ไงเขามั่นใจตัวเอง charisma เขาเลยออกมาอ่า
ไอแอตตันเหรอครับถ้าเราประกวดล่ะ
โอ้
อยากประกวดอะไรลูก
ต้อง English please say in in English please yeah English
เออประกวดพูดภาษาอังกฤษกัน
ได้มีความมั่นใจในความตัวตัวเองไง มีจริงๆมีจริงๆที่ตอนประกวดเขาให้พูดสามภาษาตอนเราบ้าจริงๆ
ภาษาอะไรบ้างอ่ะ
จีนอังกฤษไทย
แล้วมึงภาษาอะไรบ้าง
ให้เอาท่าพูดเอ้ย
ไอ้เดียวกันเรา
ไปเร็วไปเร็ว
มีสามภาษา
เราจะอยู่ทั้งคืนลูก
อ่าแต่เราพูดอังกฤษเลยไป
สวัสดีครับผมชื่ออัสซัน Hi, my name is Aston
อ่านี่好
大家好，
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 大家好
大家好，我是阿斯兰。
อ่า
อ่ะแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาประกวดไหมคะ
มีไหมมีไหม
ผมเคยประกวด
แต่ว่าประกวดอะไร
เด็กๆมันเรียกว่าเพชรยอดมงกุฎหรือว่าภาษาไทย
แต่ว่าประกวดอะไรลูก
โอ้โห
ประกวดวิชาการ
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าผมผมไม่ได้ชนะเพราะผมผมตกรอบคัดเลือกรอบแรก
รับพี่เซิร์ฟพี่
เคยประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็ก
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
ประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็กนะวาดรูปวาดรูปไม้
ได้ได้ไหมพี่ไม่ได้อ่ะเหลือคนเดียวแล้วคุณอ่ะเคยประกวดอะไรประกวดอะไรครับ
เคยประกวดแข่งต่อจิ๊กซอว์
เฮ้ยสุดยอด
หน้าตา
สุดยอดมาก
ทำไมดูแบบฉลาดที่สุดเลย
ต่อจิ๊กซอว์อะไร
ก็จิ๊กซอว์เด็กๆอ่ะ
จิ๊กซอว์คำว่ารักอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรต่อเดี๋ยวครับไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลกับพี่ตาพี่จะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อะไรอะไรครับ
เออแป๊บเดียวจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อ๋อ จะต้องฝากตัวกับรุ่นพี่
เตรียมตัวรับน้องยังไง
ตัวรับน้องยังไง
น้
โอเกสมี
เฮ้ยน้อง เรายังไม่ได้รับน้องแอลวอนโปรเกสเลยนะ
ใช่
เออแต่คนนี้ก็รุ่นน้องเรา
เพิ่งเข้ามา
รับน้องเลย
ผมกับแอลมอนก็เพิ่งเข้ามาสุดๆร้อนๆแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
เอ้ย
อาทิตย์ก็ได้ลูกตัวแทนหน่อยฝากถึงน้องๆที่อยากมาประกวด
อ่า
ได้ครับ
เข้ามาร่วมโปรเจกต์
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่จะมาประกวด จี เอ็ม เอ็ม ที วี POCKY IDOL นะครับก็ใครคิดว่าตัวเองมีศักยภาพดีๆ มีความสามารถ แล้วก็มีความมั่นใจตัวเองเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาเลยนะครับพวกเรา อยากให้คนที่มีความมั่นใจตัวเองศักยภาพแล้วก็มี charisma ที่แบบว่าที่มันโดดเด่นเนี่ยสมัครเข้ามาเลยครับพวกเราอยากได้ทุกคนมาเป็นรุ่นน้อง
อ่ะก็แค่แบบบอกว่าแบบยังไงอะแบบแค่ลงมือทำ
ใช่
แค่เราแค่ลองลองดูว่าแบบตัวเองแบบจะชอบไหมหรือว่าอะไรไหมคือบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอเราเข้า จี เอ็ม ที วี มาเราก็อาจจะชอบก็ได้
อ่า
เช่นผมกันอย่างอย่างเช่นแบบผมกับม่อนตอนแรกไม่ชอบเต้น
ครับแล้วตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้ชอบชอบเต้นแล้วผม
อ๋อโอเค
รู้สึกว่าแบบการเต้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบพัฒนามากขึ้น
ตอนแรกนี่ก็ไม่ชอบเต้นเหมือนกัน
แล้วตอนนี้อะครับ
ก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมเออไม่ใช่
คนนี้เต้นเก่งมากเลยนะ
ใช่เหรออ่ะลองดูลองดูมา
ใจคิดใจคิดออก
ใจคิดใจคิดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไมค์มันพังไว้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ถามถึง part งานของแต่ละคู่บ้าง
อ่าครับ
อ่ะเริ่มจากว่าลูก
มีผลงาน
อะไร
ฝากงาน
เตรียมจะมี
จะได้รอติดตาม
เตรียมจะมีผลงานอะไรบ้างพวกเราน่ะ
ก็ มีซีรีส์นะครับเรื่องมูเตเลิฟตอนเก้าวัดพระนะครับ ก็ถ่ายจบแล้ว ฝากด้วยนะครับว่าจะ on เมื่อไหร่ก็ฝากติดตามดู
ครับผม
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับเรื่อง Head to Head ครับเป็นซีรีส์ของพวกเราสี่คนครับซีเกมของจาว่านะครับ
ครับผม
ก็ใกล้ๆจะถ่ายแล้วนะครับช่วงนี้ เปิดไปสองคิว
แล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เป็นไงบ้างเห็นสี่คนอยู่รวมกันมัน
ใช่มันมันมันน่ารักไหมครับพี่ อุ้ยตาแข็งแล้วครับเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เขาจบพยาบาลมา
อ๋อ อยู่ก็ต้องแบบดูแลกินนิดนึงเพราะว่ากินดื้อมาก
ให้พูดใหม่ให้ดูแลใคร อ่ะมาฝากผลงานเลยครับ ก็ผมซีคินนะครับ ก็มีมูเตเลอร์เหมือนกันตอน หมอดูทักครับนะครับ ใช่ใช่แล้วก็มี Head to Head ไหนเขาไหนว่าว่าพวกมันไม่ถูกกัน
เฮ้ยเราเล่นเรื่องเดียวกันสองเรื่องเลยนะ
เออใช่ ใช่ครับ
อย่างอย่างที่พี่บอกว่าที่เปิดไปแล้วอ่ะได้เริ่มถ่ายทำไปสองคิว
ไปสองคิวแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะสองคิว
เป็นสองคิวที่สนุกมาก เป็นอะไร เป็นเรียกอะไร ได้เจอ culture shock culture shock
ยังไงยังไงจะจะว่ากลัวนะ
ได้ปะวะ เอาเป็นว่าไปผ่านนี้ไม่เอาเลยครับผมตัดทิ้ง
หลังไมค์ต้องเล่า
หลังไมค์ครับหลังไมค์
หลังไมค์ต้องเล่า
ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์ที่ทั้งคุณทั้งสี่คนเล่น
ครับ
ทำไมแฟนๆต้องแบบต้องรอติดตามดูเลยเพราะอะไร
มันต้องดู
คือเป็นอย่างนี้คือแบบ เป็นซีรีส์วายใช่ไหมแล้วแบบ คือมันจะไม่ใช่แค่เคมีระหว่างคู่นี้กับคู่นี้
ได้
แต่แบบทุกคนมันจะมีแบบเคมีความสัมพันธ์ต่อกันหมดเลย
ใช่
เป็นเพื่อนกันทั้งแก๊ง
เหมือนเป็นเพื่อนจริงๆ
อาจจะได้เห็นแบบอะไรเคมีแปลกๆใหม่ๆหรือ
ใช่ครับ
ship เรือผีคู่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
เพราะว่าทุกคนมันมี moment กันหมดสี่คน
ครับ ครับผมใช่ครับผม
ก็คือเป็น mood น่ารักน่ารัก
เป็น mood เอาจริงๆตอนเวิร์กช็อปก็คือ ตอนเวิร์กช็อปก็คือเหมือนอยู่กับแก๊งเพื่อนเลย
ใช่
จริงครับจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่เชื่อต้องรอดูต้องรอชมครับ
ได้ชม
ได้ชม
เร็ว
เร็วๆนี้ครับผมอ่า
ไม่น่าเหลือมาก
เร็วๆนี้
อ่ะมาพันนี้บ้าง
อ่ะพัน
คู่ข้างหลังก่อนซีรีส์เขากำลังแบบ
กำลังมากำลังมา
ใกล้แล้วใกล้
Boy in Love
สวัสดีครับผมแอสซันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชมคุณนะครับ
จากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหันรัก
เหมือนเหมือนเตรียมกันมา
อันนี้อันนี้เป็นท่า
ท่าประจำ
ความไม่จ
ำ
สุดยอดมาก
นี่ซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
ยังไงบ้าง
รักรักรักเป็นหรือยัง
เขารักกัน
ก็ก็ยังรักอยู่
เมื่อไหร่คุณแม่จะแบบปล่อยให้เราได้แบบหวานฉ่ำนะคะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่มใจดี
ก็เริ่มเริ่มใจดีขึ้นแต่อาจจะมีคนติดนิดนึง
ใช่
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
Boy in Love on ตอนนี้ อี พี อะไรครับ
อี พี
ครับ
อุ้ย
เก้าแล้ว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 
ตอนนี้เหลือกี่
อี พี อี พี
อีกสาม อี สาม อี พี
สาม อี พี สาม อี พี ที่เหลือเป็นไงฮะ
ครับ
คู่เราหวานไหม
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปเลยเหรอ
เขาหวานทุกวัน
ฮอปเลยเหรอฮอปยิ่งกว่าอีกเหรอ
ใช่
มันฮอปอยู่แล้วมันจะฮอป
ฮอปมากผมบอกเลย
เขาทำไงเขาทำไงเขาทำไง
ดูหน่อย
อ๋อชอบการโปรโมทเพลงมาก
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพลงอะไรยังไงลูก
เพลงเพลงเพลงชื่ออะไร
ชื่อฮอปฮอปฮอปครับฮอปฮอป
ดูได้บนขอโทษดูได้บน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Records ครับบน YouTube
อ่าใช่
ก็ไปฮอปกันได้
ครับแล้วซีรีส์แอลมอนโปเกสล่ะครับ
เออ
มีมีไหมครับ
ซีรีส์ยังไงซีรีส์ยังไงมีมีหรือยังมีวางหรือยัง
เฮ้ยทำไมผมต้องแบบกั้นใจขนาดนี้
รอติดตาม
อ่าไอมอนบอกแล้วกัน
คือมันบอกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
แต่อย่าบอกเยอะ
อย่าบอกเยอะอย่าใจเย็นบอกเยอะใจเย็นนะ
มีหรือไม่มี
ค่อยๆค่อยๆ
ลองกระซิบ
ลองกระซิบ
นิดนึงนิด
ลองกระซิบพี่ด้านซ้ายก่อนมาพูดหน่อย
นิดหน่อย
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ต้อง
รอติดตามเร็วๆนี้
ต้องบอกแบบว่าซีรีส์เราสองคนก็
แน่นอน
มีมีแล้วเอาเอาไม่แน่นอนไม่แน่นอนครับแล้วก็ยังไงก็ต้องติดตามทาง จี เอ็ม ที วี ครับ
ตามติดตามใช่
เร็วๆนี้จะไป fan meet กันแล้วนี่ใช่ไหม
fan fan day fan day ที่โอซาก้าครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
ม่อนตื่นเต้นมาก
ไม่ยกแล้ว
อ่ะให้ม่อนบอกความรู้สึกว่าแบบ
ตื่นเต้นมากเลยครับ กับคำตอบโปรเกรสเมื่อกี้นะไม่เป็นไรครับ โอเค เราจะเตรียมตัวไป Fan Day
Fan Day ที่
Fan Day โอซาก้าก็โหเราซ้อมหนักมากซ้อมหลายอย่างมาก แต่ว่า
ใช่
ซ้อมตอนนี้ก็เป็นอยู่ใน part ของการซ้อมร้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเลือกเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่า
แอมมาร้องส่วนโปรแกรมคุณเต้น
ใช่เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ safe อันนี้ safe
ร้องกันทั้งคู่สิ
อ่าใช่
ใช่เราจะช่วยเป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องไปดูเองนะครับ
เลือกเลือกเพลงอะไรไปโชว์
เรียกเอ้ยไม่บอก
โดน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอ้ย
ไหม
เอาป๊อปเหรออันนี้เหรอไม่รู้ต้องไปดูที่โอซาก้าเลย
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเดี๋ยวรอเจอพวกเรานะ
ให้แอมมอนฝากอะไรกัน
เดี๋ยวรอเจอพวกเราที่โอซาก้านะครับ
อ้าวแค่นี้เหรอไม่ได้บอก
เจออะไรเจอความสดใสอะไร
ถ่ายได้ด้วย
ฮะ
เอาบอกบอก
อ๋ออย่าลืมนะครับ อ่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day ยี่สิบสอง in Osaka ครับเราเดี๋ยวพวกเราสองคนร้องเพลงอะไรก็จะต้องรอไปติดตามดูกันนะครับว่า
ครับผม
ที่โอซาก้าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
ครับผมเอาจริงนะเนี่ยเก่งผมเก่งมากเลยนะ
ครับผม
เอาไปตรงกลางโน้ต
ครับผม สุดท้ายฝากฝากเดี๋ยวไอเดียด้วย
กล้องไหนดีครับกล้องไหนดีครับ
กล้องไหนครับ
ความความความ